นี่เดี๋ยวเราจะซูมหยิบธูปขึ้นมาแล้วกัน หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นนะครับเราได้มาหนึ่งชิ้นชิ้นนี้ สวัสดีครับ วันนี้จะนำของมาถวายไอ้ไข่นะครับจะเป็น กับข้าว วันนี้ทำแกงส้ม ก็จะมีข้าวเปล่านะครับข้าวสวยแล้วก็แกงส้มแล้วก็น้ำนะครับ ถวายแบบง่ายๆบ้านใครมีอะไรก็ถวายได้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องของแพงของหรูอะไรนะครับ ของตามที่เราทำทานปกตินี้ได้เลย แล้วก็ได้รูปใหม่มาแล้วนะครับ รูปฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมเพิ่งจะอัดรูปใส่กรอบมาใหม่นะครับจะเป็นรูปนี้รูปพนมมือนะครับพนมมือทั้งคู่เลยสวยงามนะครับ ขนาดนี้เป็น ขนาด8x12 นิ้วนะครับ ในพานนู้นก็จะเป็นลอตเตอรี่เนาะไว้ลุ้นงวดนี้ลอตเตอรี่ ขอโชคขอลาภนะครับจากที่ได้เลข มาตอนทำพิธีตอนแรก ก็เดี๋ยววันนี้เราจะ พามาชมวิธีการถวายข้าวปลาอาหารแบบง่ายๆนะครับ เมื่อเราเตรียมมาแล้วเราก็ สวดคาถาบูชาไอ้ไข่นะครับเดี๋ยวเราจะจุดธูปก่อนเนาะจุดธูป3ดอก ตรงนี้ก็จะเป็น ชุดธูปนะครับธูปมหาลาภบารมีไอ้ไข่นะครับ ชุดธูปเนาะใครสนใจชุดธูปก็ สั่งจองได้นะครับ จะมีลิงก์ให้เข้ากลุ่มเพื่อสั่งจองอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ กดใต้คลิปมันจะมีลิงก์อยู่นะ ตรงคำอธิบาย ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไลน์กลุ่มไว้ให้สำหรับ สั่งธูปนะครับเดี๋ยวเรา จุด ธูปนะครับถวายของกันก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจุดธูป3ดอกนะครับ ระวังเรื่องฟืนเรื่องไฟด้วยเนาะเรื่อง ธูปเรื่องเทียนนะครับ ถ้าบ้านใครไม่สะดวกจุดก็คือไม่ต้องจุดนะครับถ้าห้องเล็กๆอากาศไม่ถ่ายเทเนาะ ก็ไม่ต้องจุดแค่ยกมือไหว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจุด ถวายกันก่อนเนาะเราก็จะท่อง นะโมสามจบตามด้วยบทบูชาไอ้ไข่นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโรลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโรลาภะลาภาภวันตุเม ข้าพเจ้า ได้นำข้าวแล้วก็แกงส้มมีน้ำเปล่า มีผลไม้ข้าวปลาอาหารต่างๆนะครับได้นำมาถวายไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ขอไอ้ไข่จงรับรู้รับทราบและรับเครื่องเซ่นสังเวยนี้ ขอให้ไอ้ไข่จง ได้รับกินแล้วก็ได้กินอิ่มหนำสำราญ ขอให้มีความสุข แล้วก็ขออนุญาตถ้าผิด พลาดสิ่งใดไปก็ต้องขอสมาอภัยด้วย แล้วเราก็ปักธูปได้เลยนะครับเมื่อเรากล่าวเสร็จแล้วเนาะ บ้านไหนไม่มีธูปก็ไม่ ต้องใช้นะครับยกมือไหว้อย่างเดียว ทีนี้พอเราไหว้เราถวายของแล้วนะครับ พอหลังจากนั้นเมื่อธูปหมดดอก เราก็หรือว่าสักระยะหนึ่งเราก็ลาได้นะครับลาแล้วก็ ของกินแล้วก็นำมากินได้เนาะ เสสังมังคลายาจามิ แบบนี้นะครับนี่คือ คำลาเนาะคำลา ของถวาย กินแล้วก็ให้ปัญญาดี มีความสุขเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บก็พูดไปแต่เรื่องดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมี ตรงนี้นะครับจุดธูปเนาะ เราจะมี ธูปมหาลาภอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ในพานหนึ่งเนาะมีส่วนหนึ่ง เพราะว่าเราได้ บรรจุใส่ซองแล้วก็มีเพื่อนๆได้จองแล้วก็ส่งให้บ้างแล้วบางส่วนนะครับ ธูปมหาลาภบารมีไข่1ซองจะมี25ชิ้นนะครับ1ซองมี25ชิ้น ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาจุดให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าเราไปบูชารูปไอ้ไข่มาด้วยใหม่เนาะรูปใหม่มาด้วยนะครับ รูปใหม่ที่เราไปขยาย8 คูณ 12 นิ้วก็เป็นรูปนี้ แต่ที่เพื่อนๆจะได้นะครับ ที่เพื่อนๆจะได้ก็จะเป็น2รูปนะครับ เป็น2รูปแต่ว่าเราจะสุ่มไปให้เนาะว่าเป็นรูปไหนเพราะอาจจะมี2แบบ3แบบนะครับ รูปอาจจะมี2แบบ3แบบ เราก็จะสุ่มไปให้ ใน1ชุดจะมี2รูปแล้วก็ธูป25ดอกแล้วก็คาถา ก็จะเป็นคาถาเงินล้านนะครับ คาถาเงินล้านกับคาถาบูชาไอ้ไข่นะครับ คาถาเงินล้าน ก็ที่ขึ้นต้นนะโมสามจบแล้ว ขึ้นว่าสัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะออุนโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือท่องแบบนี้9จบนะครับเราจะเขียนไว้ให้ด้วยเนาะ ตั้งนะโม3จบแล้วก็ท่องคาถา เงินล้าน9จบนะครับ และด้านล่างจะเป็นคาถาบูชาไอ้ไข่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ ท่านจะได้ไปเนาะ ก็เราเดี๋ยวเราช่วงนี้เราก็จะมาจุดธูปกันเลยดีกว่านะครับ เป็นแบบนี้นะ1ชุดจะมี25ดอกจะมีชุดเล็กชุดใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวรายละเอียดจะอยู่ในไลน์กลุ่มอยู่แล้วนะครับรายละเอียดเนาะว่า ชุดเล็กได้อะไรบ้างแล้วก็ชุดใหญ่ได้อะไรบ้างเนาะ เดี๋ยว นี่นะครับ ธูปทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับบางส่วนเนาะ เดี๋ยวเราจะสุ่มหยิบขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานขอโชคลาภจากไอ้ไข่กันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ สุ่มหยิบขึ้นมา1อันเนาะ อธิษฐานก่อนนะครับว่า ช่วยตั้งจิตอธิษฐานกันเนาะว่าขอบุญบารมีจากไอ้ไข่นะครับขอให้หยิบได้เลขที่ถูกเลขที่ปังนะครับสำหรับผู้ที่รอโชคลาภงวดนี้อยู่นะครับ ผู้ที่รอโชคลาภงวดนี้อยู่ก็ขอให้ได้เลขสมดังใจขอให้ เลขนี้จงมีโชคมีลาภจงบังเกิดโชคบังเกิดลาภ กับผู้ชมในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเสี่ยงหยิบมา1อันนะครับ ขอบารมีไอ้ไข่หลังจากที่เราถวายข้าวกับแกงส้มไปนะครับวันนี้ แล้วก็ได้รูปมาใหม่นะครับในโอกาสนี้เราจะได้มาเสี่ยงโชคหยิบธูปขึ้นมา1ดอกแล้วก็จุด เราจะมาดูว่า จะได้เลขอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเรา มาจุดกันนะครับเดี๋ยวเรามาจุดธูปกันเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะก็คือ ถ่ายทำคนเดียวมันอาจจะ ขรุขระนิดนึง แบบนี้นะครับ พอดีที่บ้านเป็นแบบบ้านไม้อากาศถ่ายเทได้นะครับก็เลยอากาศถ่ายเทก็คือจุดได้เนาะนี่เดี๋ยวเราจะซูมหยิบธูปขึ้นมาแล้วกัน หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นนะครับเราได้มาหนึ่งชิ้นชิ้นนี้ เดี๋ยวเราก็ทำการจุดนะครับ ดูวิธีการจุดก็คือง่ายๆนะครับเหมือนจุดธูปธรรมดาเนาะ ถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อคลิปก่อนที่ ความยาว40กว่านาทีนะครับ คลิปนั้นถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปย้อนดูได้นะคลิปนั้นจะเป็น คลิปการ ขอบารมีไอ้ไข่นะครับให้กับ ธูปมหาลาภชุดนี้นะครับ ธูปมหาลาภเนาะ ก็จะใช้เวลานานนิดหนึ่งคลิปนั้นนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปย้อนดูได้เนาะ แต่คลิปนี้ก็จะลงสั้นๆพอนะครับ พอเราจุดแล้วเนาะเราก็ปัก ในกระถาง ปักไม่ต้องลึกนะครับ วิธีปักคือปักไม่ต้องลึกนะ ถ้าปักลึกเกินไปเดี๋ยวเลขตัวสุดท้ายเราจะมองไม่เห็น นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นตัวเลขกันนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆนะครับ ส่วนรายละเอียดเรื่องชุดธูปเนาะว่า ชุดเล็กชุดใหญ่ได้อะไรบ้างก็ เข้าไปในไลน์กลุ่มนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ของไลน์กลุ่มไว้ให้ อยู่ที่คำอธิบายนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็ สมมติว่าเรากำลังดูคลิปนี้อยู่เนาะก็ข้างล่างมันจะเป็นชื่อคลิปนะครับ ข้างล่างมันจะเป็นชื่อคลิป แล้วก็ลงมาข้างล่างอีกมันจะเขียนว่าคำอธิบายนะครับอยู่ในช่องคำอธิบาย เดี๋ยวเราจะพิมพ์ไลน์ไว้ให้แล้วก็จะมีลิงก์สีเขียวๆฟ้าๆก็กดเข้ามาตรงนั้นได้เลยเนาะ เราจะพิมพ์ไว้ให้ว่ากดเข้าไลน์กลุ่ม ธูปมหาลาภบารมีไอ้ไข่ แล้วคุณผู้ชมก็กดตรงสีฟ้าๆตัวหนังสือภาษาอังกฤษได้เลย เดี๋ยวมันจะเด้งมาที่ไลน์กลุ่มเองนะครับก็สามารถสั่งชุดธูปนี้ได้เนาะจะมีชุด เล็กชุดใหญ่นะครับก็ ประมาณนี้มาคุยรายละเอียดกันในไลน์กลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ให้ดูรายละเอียดเนาะ ชุดเล็กก็ประมาณนี้ 25 ดอกนะครับ เอาไว้จุดเสี่ยงโชคเสี่ยงทายในโอกาสต่างๆได้เลยนะครับ แต่ชุดแรกๆที่ลูกค้า ที่ชุดแรกๆที่ได้ไปกันก็ยังอาจจะยังไม่มีสติกเกอร์แบบนี้นะ ยังไม่มีสติกเกอร์แบบนี้เพราะว่าตอนนั้น ทำสติกเกอร์ไม่ทันนะครับยังทำสติกเกอร์ไม่ทันเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ มีตัวเลขเหมือนกันนะครับ ผ่านการทำพิธีขอบารมีไอ้ไข่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่ได้ไปยังไม่ทันงวดนี้ก็ เอาไว้รอลุ้นในงวดหน้างวดต่อๆไปได้นะครับมี 25 อันเนาะ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นเลขกันนะครับว่าจะได้เลขอะไรบ้างนะครับ รู้สึกว่าตัวแรกขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ธูปที่เราจุดเสร็จแล้วนะครับ ธูปที่เราจุดหมดแล้วประมาณนี้อันนี้คือธูปธรรมดานะประมาณนี้ ธูปธรรมดาธูปจุด ไม่ใช่ธูปตัวเลขกันเนาะธูปธรรมดาจุดเสร็จแล้วมันจะเหลือก้านแดงๆแบบนี้เนาะ เราก็ แต่ว่าบางคนเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนาะอาจจะทำไม่เป็น แต่ว่าคนที่ทำเป็นก็คือเขาจะไม่ทิ้งนะครับเอาไว้ทำพิธีได้นะเพราะว่ามันผ่านการบูชามาแล้ว ผ่านการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วขนาดขี้ธูปนะครับขี้ธูปในกระถาง เช่นแบบนี้เนาะขี้ธูปที่เราจุดแล้วมันจะเป็นขี้ธูปลงมาอยู่ในกระถางตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ เขาก็ไม่ทิ้งนะครับเอามา บูชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้บางที่ก็สามารถนำไปโรย ถ้าใครจะขายที่ขายทางเนาะเอาขี้ธูปณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เอาไปโรยตามที่ตามทางของเราที่เราจะขายอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยเสริมบารมีได้นะครับ ช่วยเสริมบารมีได้เนาะ อันนี้มันก็ต้องเป็นพิธีกรรมพิธีการอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวเลขกันนะครับ เดี๋ยวปรับ ให้กล้องเตี้ยหน่อยดีกว่าเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับอึ๊บ ประมาณนี้ เตี้ยอย่างเตี้ยอย่างเตี้ยอีกหน่อยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวรอรุ้นนะครับรอรุ้นตัวเลขนะครับวันนี้ คลิปนี้ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพอเราเห็นตัวเลขแล้วเราก็จะปิดคลิปนะครับ เห็นตัวเลขแล้วเราก็จะ ปิดคลิปเนาะ เราจะถ่ายทำไม่ยาวนะครับคลิปนี้ ปึ๊บ เหมือนว่ามาบอก เลขตัวเลขแล้วกันให้เพื่อนๆที่ยังไม่มีตัวเลขจะไปเสี่ยงโชคกันเนาะ ปึ๊บ อ้าวตั้งเตี้ยๆนะครับ ตั้งเตี้ยๆให้เห็นชัดๆนะครับ เห็นชัดๆเนาะ ไม่รู้ว่าได้ยินชัดหรือเปล่า ได้ยินเสียงกันชัดไหมครับ เดี๋ยวเห็นไหมครับ วันนี้เราถวายแกงส้มนะครับ ถวายแกงส้ม บ้านไหนทำกับข้าวอะไรก็ นำถวายไข่ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามารอรุ้นนะครับตัวแรก ตัวที่สองรู้สึกว่าจะเห็นแล้วเนาะเดี๋ยวใกล้ๆนิดนึง เดี๋ยวให้ดูชุดใกล้ๆเนาะชุดธูปนะครับ ชุดธูปก็จะประมาณนี้นะ ชุดเล็กนะครับมี25 ชิ้น แล้วก็ มอบรูปไอ้ไข่ไปด้วยขนาด 4x6 นะครับ รูปขนาด 4x6 นิ้วนะครับ รูปขนาด 4x6 นิ้วให้ไป2รูป จะเป็นการสุ่มไปนะครับว่าจะเป็นรูปไหนเพราะว่าอาจจะมี3แบบ3แบบนะครับแต่จะสุ่มไปให้นะครับ2รูปนะครับ แล้วก็มีคาถานะครับคาถาบูชา อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโรลาภะลาภาพวันตุเม นี่นะครับ นี่คือคาถาบูชาไอ้ไข่ ชุดธูปนะครับ จุดธูปบูชานะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวเลขตัวที่3กันเนาะ รอลุ้นตัวเลขตัวที่3กัน ว่าจะเห็นเป็นเลขอะไรนะครับ ปึ๊บ เข้าไปใกล้อีกหน่อยนะครับ 19 นาทีแล้วว่าจะไม่ยาวเนาะคลิปนี้ ว่าจะไม่ยาวเนาะ แต่ก็ยาวอยู่ดี เพราะว่ามัน ยังไงล่ะมัน ไม่ได้ตัดต่อก็ถ่ายไปเต็มๆเลยแล้วกันนะครับ ถ่ายไปเต็มๆเนาะ เดี๋ยวซูมก่อนนะ เดี๋ยวซูม ตัวแรกเป็นเลข0นะครับ ตัวที่2เป็นเลข7นะครับ ตัวที่2เป็นเลข7รอตัวที่3อยู่นะครับ รอตัวที่3อยู่นะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ตรงช่องคำอธิบายเนาะ จะได้ทักเข้ามาในไลน์กลุ่มได้นะ เพื่อ ติดต่อเรื่องธูปนะครับ ธูปมหาลาภนะครับ คาถาบูชาไอ้ไข่ถ้าท่อง9จบได้ก็ดีนะครับ นะโมตั้งนะโม3จบแล้วก็คาถาบูชา9จบนะครับ ถ้าไม่รีบไปไหนเนาะ ถ้าไม่รีบไปไหน ตัวสุดท้ายนะ รู้สึกว่า ซูมมาอีกหน่อย ประมาณนี้นะครับ เลข5หรือเปล่าเอ่ย เลข5ไหม ซูมมาภาพมันก็จะแตกๆหน่อยเนาะ นี่นะครับ เลข5หรือเลข6ต้องรอมันไหม้หมดก่อนเนาะ แต่แนวโน้มว่าจะเป็น แนวโน้มว่าเหมือนเลข5เนาะ เดี๋ยวต้องดูหางมันก่อนนะ น่าจะ5แหละเนาะเพราะมันยังไหม้ไม่หมดเดี๋ยวต้อง รอให้มันไหม้หมดก่อน แต่คร่าวๆก็เป็นเลข5เนาะเป็นเลข5 075หรือ076ประมาณนี้075เนาะเป็น5ก็ใครถ้ายังไม่มีเลขนำไปซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ก็นำเลขนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันได้นะครับอย่าลืมเนาะ2ตัวด้วยตัด2ตัวด้วยนะครับ เผื่อจะโชคดีนะครับ จะออกไม่ออกเราก็ไม่รู้เนาะ ออกไม่ออกเราก็ไม่รู้ รู้สึกว่าเป็นเลข5ชัดเจนนะเลข5ชัดเจน กลับไปกลับมาด้วยนะครับอย่าลืมเนาะ มันมีรางวัล3ตัวหน้าแล้วก็3ตัวท้ายด้วยนะครับ3ตัวไม่รู้ว่ามันจะไปออกตรงไหนเนาะ ไม่รู้มันจะไปออก รางวัลไหนซื้อลอตเตอรี่ไว้เถอะเนาะได้ตรวจรางวัลได้ด้วย ได้ตรวจรางวัลได้ด้วยเนาะ เลขเป็นเลขที่ออกแน่ชัดแล้วนะครับเห็นชัดแล้วเนาะ075ประมาณนี้ ตอนนี้23นาทีแล้วก็ ไว้แค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการนำถวายนะครับถวาย ข้าวปลาอาหารให้ไอ้ไข่นะครับเพื่อนๆจะได้นำไปเป็นแนวทางในการ ถวายได้ในการบูชาได้นะครับประมาณนี้ ว่าจริงๆแล้วมันไม่ยุ่งยากเลยเรามีอะไรเราก็ถวายสิ่งนั้นได้นะครับ ขอได้ไหว้รับนะครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ เรามีจิตศรัทธาแล้วก็บูชานะครับตามที่เรามีกำลังเนาะ ไม่ต้องทำอะไรที่เกินตัวนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะอย่าลืมช่องนี้นะครับ Galaxy 9 Channel นะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วย ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ